เริ่มคึกกว่าเดิมแล้วโอ้ยเอาโชว์ท่าเอาสองขาดูเอายกสองขาดู เอาหนึ่งชองช่ำปึ๊บ โอ้ยยังไรนั่น ดาวเอ้ย สวัสดีครับสวัสดีแม่แม่ FC ทุกคนทุกท่านอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โหโอ้โหยามแรงมากเลยคือโชว์ท่าเลยเนาะ โอ้โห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 โวยวายโอ้โห โหพ่อเลยไม่ดูด้วยทีนี้น้องดาวโวยวาย เอาแล้วครับเอาแล้วอู้หู แมนมาเนาะตอนนี้ผู้ไทยคลิปสิบ่ถึงไส้เตกสิเนาะ ผู้ไทยคลิปให้แม่ซี่เบิ่งนี่ โอ้ยโอ้ยทางพี่กับอีหยังดอกโอ้ยโอ้โห หมูดาวคึกมากครับแม่แม่ อันนี้ หมูดาวคึกเป็นพิเศษครับ โอ้โห โอ้ย อุ้ยอุ้ยยกหล่อหลังซะเนาะ ยกหล่อหลังซะเนาะ อุ้ยอุ้ย อุ้ย โอ้ย ดูนะครับมาดูกันครับช้างน้อยตกมันยามเย็นครับโอ้ย อุ้ย โอ้ โห ช้างน้อยตกมันยามเย็นครับโอ้โห ฟางมาดูจันเจ้าที่อะไรติดคอน้องเนี่ย โอ้ย ตกมันเมิดซุ่มเลยเหมือนกันนี่มีแต่คนคักๆเฮ้ย <laughs> แต่โน้เอ้ยน้องดาวนิ่งแล้วน้องดาวนิ่งแล้ว โอ้ยเอาโอ้บังเสาใครเห็นน้องดาวไหมครับมีใครเห็นน้องดาวไหมอุ้ยยกล้อยกล้อ เดี๋ยวนี้ยกสองล้อไม่ได้แล้วครับอ้วนแล้ว อ้วนแล้วยกสองล้อไม่ได้แล้ว โอ้ไล่นกไล่นก <laughs> พี่นก โอ้ยไล่นกแล้วอย่าไล่พี่ปื้มนะอ้วนพี่ปื้มมาถ่ายคลิปหนูเฉยโอเค อ๋อ <laughs>
แป้งมันตีเยอะได้น่ะ
ดาวหันมานี่เร็ว ดาวเอ้ย ดาวเอ้ยดาวเอ้ยผุดผุนจันเจ้า พี่จันเจ้าเป็นยังไงเบื้องเนี่ย ใบยังติดปากพี่หลานมันบ่น่ะ เลย <laughs> ชีวิตมีแต่สีสันครับโอ้ยหอดกันนี่มันตานี่นี่ นี่ นี่ เฮ้ยพี่กับน้องดูครับพี่กับน้องวางแผนอะไรกันเฮ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยเจ้าหาวนอนคักแท้เจ้า โอ้คนหาวนอนเออ เออ ดูพี่ดาว สิว่าถ้าเพิ่นมีง่าที่นอนใส่ตะง่าพุ่นพุ่นเอ้ยง่ายเงาๆเพิ่นนั่น <laughs> โอ้ยโอ้ยท่าอะไรเนี่ยดาว ท่าเยอะนะครับน้องดาว เอา มันเริ่มสงบแล้วครับแม่ๆเริ่มสงบแล้ว ดาวเอ้ยโอ้วันนี้ไม่เสกนะวันนี้คือ โชว์อะไรอีก เอ้ยจะ เออฮือฮือชน เป็นยังไงมันกินผลไม้เยอะเหรอวันนี้ หืม โอ้ส้นเสา หนูจะไม่มีกุกา ลงช้างอยู่นะหนูชนเสาลงช้างพังเนี่ย ดูครับดูครับ <laughs> นี่มาแบบคึกๆนะครับน้องดาว จุ๊บ พี่นกดาวดาวเห็นนกไหมดาว ดาวเห็นนกไหม ดาวไล่นกแล้ว โอ้จุ๊บ <laughs> โอ้ยใจดีกับทุกอย่างยกเว้นพี่นกกับพี่ปื้มนี่แหละ <laughs> นะครับบรรยากาศยามเย็นเก็บขยะเสร็จแล้ว ดูจันเจ้า เจ้าการเป็นไงจันเจ้า ง่วงนอนหรือว่ายังไง อ้าวพี่หลงมาแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่หลงมาแล้วพี่หลงมาแล้ว พี่หลงมาแล้วพี่หลงมาแล้วพี่หลงเลยโอ้โหพี่หลง อาดิด็อกวันนี้พี่หลงใส่เสื้ออาดิด็อกโอ้โหโคตรเท่เลยอ่ะพี่หลง ดูกันต่อดีกว่าพี่หลง เฮ้ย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  นี่พี่เฟิร์นเอาน้ำมาให้หนูจันเจ้าอยู่นะครับไม่รู้ว่าอะไรลงเด็ดคอหรือว่าเล่นก็ไม่รู้
อะไรเนี่ยใครวาดให้เนี่ย
ถูเสาตัวถูเสาเหล็ก
สวยจังเลย
โอ้โหดูพี่ดาวพี่ดาวก็อยากกินด้วยทีนี้พี่เฟิร์นน้องดาวก็อยากกินด้วยนะเนี่ย <laughs> ดูพี่เฟิร์นให้น้ำเจ้าอยู่นู่นนะครับส่วนพี่ดาวอยู่นี่ ไข่อึงลึงอยู่นี่ครับโอ้โอ้ ง่าเลยสิฮักแท่งดิน ง่าแท่งดินเลยสิฮัก <laughs> เจ้าเวลาโดนน้ำนี่ถอยจากเลยโอ้ยยังไหนมาคือแม่
หน้าด่าง อะไรผู้สาวอะไรหน้าด่าง
นะครับดูนะครับ อุ้ย ตกมันแป๊บเดียวนะวันนี้แต่อาการคึกๆนะครับแม่ๆ วันนี้น่าจะได้กิน ผลไม้เยอะเกินไปครับเลยคึกนิดหน่อยนะครับ มาถ่ายให้ชมบรรยากาศยามเย็นนะครับไม่ได้ลงคลิปเลย ไม่รู้จะถ่ายคลิปอะไรเลยนะครับ ดูครับดูครับ ดูโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้มันใช่โอ้โหดูงาเป็นงาหน่อยๆก็อยากแท่งดินเนาะปุ่นปุ่น ปุ่นพี่ลงจัดการมั้งพี่ลงจัดการดู อุ้ย โอ้โหโอ้โหหงายท้องหงายท้อง หงายท้องช้างหงายท้องครับ เออ เออ โอ้โห โอ้ยลุกบ่ขึ้นมันซะนี่เซ็ตบกองดองลุกบ่ขึ้น โอ้ขึ้นแล้วลุกขึ้นแล้ว เอ้ยโอ้โหจักสิเบิ่งไผก่อนพุ่นพุ่นทางพุ่นก็จักโจทายยัง <laughs> นี่คือบรรยากาศยามเย็นๆของบ้านน้องดาวนะครับส่วนพี่เดือนอยู่นู่นพี่เดือน วันนี้พ่อหนุ่มก็คึกมากพี่เดือนวันนี้เก็บขยะยากมากนะครับ เริ่มคึกกว่าเดิมแล้วโอ้ยเอาโชว์ท่าเอาสองขาดูเอายกสองขาดู เอาหนึ่งชองช่ำอื้อ โอ้ยยังไรนั่น ดาวเอ้ย โอ้ยนึกว่าง่าขูดโอ้ย โอ้ย โอ้ยเนาะ โอ้ยทางคุณก็โอ้ย โอ้ยมีจะถ่ายอย่างเนี่ย โอ้ย เหนื่อยจริงๆแต่ละวันครับโอ้โอ้โอ้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องพี่ปื้มน้องปอน Channel ด้วยว่าเอ้ยช่องพังจันเจ้า by ปื้มปอนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เดี๋ยวให้แม่วอนหาอะไรให้น้องกินก่อนนะครับ <laughs> คึกใหญ่เลยสวัสดีครับ